สงครามน้ำมันระหว่างซาอุดิอาระเบียกับรัสเซีย น้ำมันถูกหรือแพง ในสภาวะปัจจุบันที่เกิดการระบาดของโรคโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกทั้งอุตสาหกรรมหนักและเบาและธุรกิจต่างๆ ซบเซาตกต่ำลง แม้กระทั่งธุรกิจน้ำมันที่ทำให้ราคาตกต่ำสูงที่สุดในรอบ ยี่สิบเก้า ปี ข่าวจากกระปุกมันนี่ สงครามน้ำมันซาอุดิอาระเบียกับรัสเซีย ศึกมหาอำนาจกำหนดทิศทางเศรษฐกิจโลก ราคาน้ำมันร่วงหนักหลังซาอุดิอาระเบียกับรัสเซียละเมิดข้อตกลงโอเปก เดินหน้าการผลิตเต็มสูบมาดูกันว่าสงครามนี้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกอย่างไร สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างประเทศร้อนระอุขึ้นอีกครั้งเมื่อซาอุดิอาระเบีย ประเทศเศรษฐีน้ำมันที่มีอิทธิพลสูงสุดในกลุ่มโอเปก เปิดศึกสงครามราคาน้ำมันกับรัสเซียที่ไม่ยอมปรับลดกำลังการผลิตน้ำมันตามข้อตกลงของโอเปก แต่กลับเดินหน้าผลิตน้ำมันเต็มสูบจนซาอุดิอาระเบียต้องประกาศเพิ่มอัตราการผลิตน้ำมันหวังท้าชนกับรัสเซีย ศึกนี้สะเทือนถึงราคาน้ำมันที่ร่วงลงอย่างแรง เป็นประวัติการณ์ในรอบ ยี่สิบเก้า ปี นับตั้งแต่สงครามอ่าวเปอร์เซียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด มาหาคำตอบกันว่าเมื่อทั้งสองประเทศขัดแย้งกัน เรื่องน้ำมันเช่นนี้ทำไมถึงได้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไปทั่วโลก ซาอุดิอาระเบีย เศรษฐีน้ำมันแห่งตะวันออกกลาง พื้นที่ตะวันออกกลางมีแหล่งน้ำมันดิบมากมาย รวมทั้งประเทศซาอุดิอาระเบีย หนึ่งในห้า ประเทศสมาชิกผู้ร่วมก่อตั้งประเทศผู้ส่งออกน้ำมันหรือโอเปก ที่มีน้ำมันสำรองมากที่สุดเป็นอันดับสองของโลก ด้วยปริมาณ สองจุดหก แสนล้านบาร์เรล โดยแหล่งน้ำมันสำคัญของประเทศอยู่ที่โรงกลั่นอับกาอิก และคูลาอิช ทั้งนี้จากข้อมูลเมื่อปี สองพันสิบเก้า ซาอุดิอาระเบียสามารถผลิตน้ำมันได้ประมาณ เก้าถึงสิบ ล้านบาร์เรลต่อวัน หรืออันดับสามของโลก ซึ่งลดลงจากปี สองพันสิบแปด ที่เคยผลิตได้ สิบสอง ล้านบาร์เรลต่อวัน เนื่องจากต้องการพยุงราคาน้ำมันไม่ให้ตกต่ำมากเกินไป แต่กระนั้นก็ยังส่งออกน้ำมันและสร้างรายได้ประเทศมากมากกว่าปีละ หนึ่งแสนล้านดอลลาร์ ฝั่งรัสเซียบ้าง มหาอำนาจน้ำมันแห่งทวีปยุโรปและเอเชีย รัสเซียไม่ได้เป็นมหาอำนาจทางการเมืองโลกอย่างเดียว แต่ยังเป็นเจ้าของทรัพยากรน้ำมันขนาดใหญ่ของโลกด้วย ซึ่งแหล่งน้ำมันส่วนใหญ่อยู่ที่ไซบีเรียตะวันตกภาคกลาง และทางตะวันตกของประเทศ โดยมีปริมาณน้ำมันสำรองอยู่ประมาณ หนึ่งแสนล้านบาร์เรล ซึ่งมีกำลังการผลิตมากถึง สิบเอ็ด ล้านบาร์เรลต่อวัน เหนือกว่าซาอุดิอาระเบียเล็กน้อย จึงเป็นประเทศผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่ของทวีปยุโรปและทวีปเอเชีย อย่างไรก็ตาม รัสเซียได้เปรียบประเทศผู้ผลิตน้ำมันชาติอื่น เพราะมีต้นทุนการผลิตต่ำกว่า อีกทั้งยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มโอเปก แต่ยัง ก็เป็นพันธมิตรที่ทำตามข้อตกลงและร่วมเข้าประชุมเพื่อหาข้อสรุปสถานการณ์ราคาน้ำมันโลกอยู่เสมอ ชนวนเหตุแห่งความขัดแย้ง ข้อตกลงการลดกำลังการผลิตน้ำมันของกลุ่มโอเปก คือชนวนเหตุของความขัดแย้งครั้งนี้ โดยหลังจากราคาน้ำมันโลกตกต่ำมาพักใหญ่ตลอดปี สองพันสิบเก้า เนื่องจากการผลิตออกมามากเกินความต้องการ กลุ่มประเทศสมาชิกโอเปกจึงมีมติให้ปรับ ลดกำลังการผลิตน้ำมันลงมาเรื่อยๆ จนกระทั่ง ในเดือนธันวาคม สองพันสิบเก้า มีมติให้ลดกำลังการผลิต อีก ห้าแสน บาร์เรล ต่อวัน เป็นเวลา สาม เดือน คือมกราถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อไม่ให้น้ำมัน ดิบล้นตลาด เท่ากับว่าปริมาณการผลิตทั้งหมดจะลดลงอีก หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาร์เรลต่อวัน หรือ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิตน้ำมันทั้งหมดในโลก การปรับลดกำลังการผลิตดังกล่าว แม้ว่าจะช่วยพยุงราคาน้ำมันเอาไว้ ได้ แต่ก็ส่งผลให้ประเทศที่ พึ่งรายได้จากการส่งออกน้ำมันเป็นหลัก มีรายได้น้อยลงตามไปด้วย จึงส่งผลต่อการกระทบต่อเศรษฐกิจในประเทศ ขณะเดียวกันก็ยังเป็นเปิดโอกาสให้ประเทศที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มสมาชิกโอเปกผลิตน้ำมันได้ไม่จำกัด สามารถส่งออกและสร้างรายได้จำนวนมากแทน ด้วยเหตุนี้จึงไม่ค่อยเป็นที่พอใจของชาติสมาชิกมากนัก ซาอุดิอาระเบีย กับรัสเซียต้องเปิดศึกราคาน้ำมัน ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราคาน้ำมันยังคงร่วงและถูกซ้ำเติมด้วยการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัส สายพันธุ์ใหม่หรือโควิด สิบเก้า ที่ส่งผล ให้ อุตสาหกรรมหลายประเภท ที่ต้องต้องที่ต้องการใช้น้ำมันน้อยลงไปอีก กลุ่มโอเปกนำโดยซาอุดิอาระเบียและชาติพันธมิตรนำโดยรัสเซีย จึงประชุมอีกครั้งในวันที่ หก มีนาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อพิจารณาให้ปรับราคาการผลิตน้ำมันลงอีก หนึ่งจุดห้า ล้านบาร์เรลต่อวัน ตั้งแต่เดือนเมษายนถึง เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมกับต้องการให้ประเทศพันธมิตรให้ความร่วมมือลดการผลิตน้ำมันลงอีก ห้าแสน บาร์เรลต่อวัน แต่ทว่าข้อเสนอดังกล่าวสร้างความไม่พอใจให้กับรัสเซีย เนื่องจากต้องการปรับ ลดกำลังการผลิตตามโควต้าเดิมคือ ห้าแสน บาร์เรลต่อวัน ไปจนถึงสิ้นสุดไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบ ตามที่ได้ประชุมกันเมื่อเดือนธันวาคม สองพันสิบเก้า เท่านั้น เมื่อสรุปกันไม่ได้รัสเซียจึงประกาศถอนตัวไม่ทำตามข้อตกลงพร้อมกับเตรียมเดินหน้าการผลิตเต็มสูบตั้งแต่เดือนเมษายนนี้เป็นต้นไป ฝั่งซาอุดิอาระเบีย ก็เดินหน้าโต้ตอบรัสเซียทันที ด้วยการปรับลดราคาขายน้ำมันดิบอย่างเป็นทางการ ให้กับทุกทวีปเพื่อชิงส่วนแบ่งการตลาดน้ำมันจากรัสเซีย พร้อมกับประกาศเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันจาก เก้าจุดเจ็ด ล้านบาร์เรลต่อวัน เพิ่มเป็น สิบเอ็ดถึงสิบสอง ล้านบาร์เรลต่อวัน ตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นมา เพื่อส่งสัญญาณว่ารัสเซียจะไม่สามารถขายน้ำมันได้ง่ายๆเหมือนเดิม เท่ากับเป็นการเปิดฉากสงครามน้ำมันระหว่างสองประเทศอย่างเป็นทางการ จากข่าวดังกล่าวจริงหรือที่ ซาอุดิอาระเบีย กำลังพยายามจะลงโทษรัสเซีย ประเทศผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่อันดับสองของโลก ที่ไม่ได้สนับสนุนข้อเสนอในที่ประชุม ร่วม ประเทศผู้ผลิตน้ำมันเพื่อการส่งออกหรือโอเปก ที่ต้องการรักษาเสถียรภาพของราคาน้ำมัน ตามข่าวดังกล่าวที่นำเสนอมาแล้ว ทีนี้เรามาดูต้นทุนการผลิตราคาน้ำมัน ต่อหน่วยบาร์เรลแต่ละประเทศมีอย่างไร ในโลกมีผู้ผลิตน้ำมัน รายใหญ่ในโลก สาม ประเทศดังนี้ หนึ่ง สหรัฐอเมริกาผลิตน้ำมัน สิบสองจุดแปด ล้านบาร์เรลต่อวัน คิดเป็นสัดส่วน สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิตของโลก สอง รัสเซียผลิตน้ำมัน สิบเอ็ดจุดสอง ล้านบาร์เรลต่อวัน คิดเป็นสัดส่วน สิบสามจุดเจ็ด เปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิตของโลก สาม ซาอุดิอาระเบียผลิตน้ำมัน เก้าจุดเก้า ล้าน ล้านบาร์เรลต่อวัน คิดเป็นสัดส่วน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิตของโลก ส่วนต้นทุน สหรัฐอเมริกา ห้าสิบถึงหกสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล สอง รัสเซีย ยี่สิบถึงสามสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล สาม ซาอุดิอาระเบีย แปดถึงสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล เมื่อดูจากต้นทุนการผลิตแล้ว ซาอุดิอาระเบียทำสงครามน้ำมันกับรัสเซีย จริงๆแล้วผู้ที่จะรับการกระทบมากที่สุดก็คือสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีต้นทุนการผลิต สูงมาก ประมาณ ห้าสิบ ดอลลาร์ถึง หกสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล คงจะเป็นหน้าฉากที่ ซาอุดิอาระเบียทำสงครามน้ำมันกับรัสเซีย แต่หลังฉากเป็นการทำสงครามน้ำมันกับสหรัฐอเมริกา เพราะสหรัฐได้รับผลกระทบจากมาตรการของซาอุดิอาระเบียในครั้งนี้อย่างสูง สงครามน้ำมันครั้งนี้ของซาอุดิอาระเบียกับรัสเซียเป็นแค่หน้าฉาก หลังฉากเป็นการที่ซาอุดิอาระเบียได้ทำสงครามน้ำมันกับสหรัฐอเมริกา น่าจะมีมูลเหตุมาจากที่สหรัฐอเมริกาสามารถเจาะชั้นหินดินดานและผลิตน้ำมัน shale oil shale gas ได้สหรัฐอเมริกาจึงผลิตน้ำมันออกมามาก ทำให้ราคาน้ำมันและแก๊สปรับตัวลดต่ำ ถึง สามสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล จึงทำให้ซาอุดิอาระเบียไม่พอใจ ทำไมพันธมิตร การผลิตน้ำมันอย่างสหรัฐอเมริกาถึงทำแบบนี้ จึงหันไปร่วมมือกับนันโอเปกซึ่งมีรัสเซียเป็นพี่เบิ้ม มีข่าวที่สามารถที่จะเชื่อมโยง สงครามน้ำมันครั้งนี้ให้เห็นภาพชัดเจน คือมีข่าวที่ซาอุดิอาระเบียจับเจ้าชายสามคนที่คิดก่อการกบฏ มาฟังข่าวนี้กันครับ ข่าวไทยรัฐออนไลน์ วันที่ แปด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตะลึงซาอุดิอาระเบีย จับพระอนุชาคิงซามานกับสองเจ้าชายข้อหากบฏ ทางการซาอุดิอาระเบียควบคุมตัวสมาชิกราชวงศ์สามพระองค์ รวมทั้งองค์ชายอาวุโสสองพระองค์ในข้อหาพยายามก่อการกบฏ ข่าวการ์เดียนรายงานในวันเสาร์ที่ เจ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่า เจ้าชายอาเหม็ดบินอับดุลอาซิส อัตซาอุ พระอนุชาในสมเด็จพระรามาธิบดีซัลมานบินอับดุลอาซิส อันซาอุ แห่งประเทศซาอุดิอาระเบีย ชายโมฮัมหมัดบินนาเยส พระราชนัดดาถูกราชองครักษ์ควบคุมตัวจากที่ประทับของพระองค์เมื่อวันศุกร์ ที่ หก มีนา สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากทั้งสองพระองค์ถูกกล่าวหาว่าวางแผนก่อการกบฏโค่นบัลลังก์ ขณะที่สำนักข่าวนิวยอร์กไทม์รายงานด้วยว่าเจ้าชายนาวาฟบินนาเยต พระอนุชาในเจ้าชายโมฮัมหมัด บินนาเยตก็ถูกควบคุมตัวเช่นกัน แต่ยังไม่มีการเปิดเผยสาเหตุที่ทั้งสามพระองค์ถูกจับกุมอย่างเป็นทางการ ข่าวการจับกุมเจ้าชายทั้งสามพระองค์นับเป็นสัญญาณล่าสุดของมาตรการปราบปรามเพื่อรวมศูนย์อำนาจของมงกุฎราชกุมาร เจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมาน ผู้นำทางพฤตินัยของซาอุดิอาระเบีย ซึ่งที่ผ่านมาทรงออกคำสั่งคุมตัวนักบวชคนสำคัญ รวมทั้งนักเคลื่อนไหวนักธุรกิจรายใหญ่ และเจ้าชายอีกหลายพระองค์ในโรงแรม ริตคาร์ลตันในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ทั้งนี้เจ้าชายอามิดพระชนมายุ เจ็ดสิบแปด พรรษา เป็นพระอนุชาที่เหลือเพียงพระองค์เดียวของคิงซามัน ในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พระองค์ทรงวิพากษ์วิจารณ์เจ้าชายโมฮัมเหม็ดอย่างรุนแรงในคดีฆาตกรรมนักข่าว จามานคาช็อกกี ขณะที่พระองค์ประทับอยู่ในกรุงลอนดอน ก่อนที่เจ้าชายอามิดจะออกมาแก้ต่างภายหลังว่าเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาด ขณะที่เจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินนาเยส เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย จนกระทั่งถูกถอนออกจากตำแหน่ง และถูกกักขัง บริเวณ ตามคำสั่งมงกุฎราชกุมารในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แหล่งข่าววงในแจ้งว่า ผู้สนับสนุน ที่อยู่เบื้องหลังในการก่อการกบฏในครั้งนี้คือสหรัฐอเมริกา เพราะไม่พอใจที่ซาอุดิอาระเบียหันไปร่วมมือกับรัสเซียในการผลิตน้ำมัน ล่าสุดซาอุดิอาระเบียและรัสเซียตกลงที่จะร่วมกัน ลดการผลิตน้ำมันลงวันละ สิบ ล้านบาร์เรล ราคาน้ำมันคงจะกลับมาแพงขึ้นอย่างแน่นอน กลุ่มโอเปกตกลงลดกำลังการผลิตน้ำมันแบบขั้นบันได โดยเริ่มจากเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลด สิบ ล้านบาร์เรลต่อวัน หนึ่ง ลดกำลังการผลิต สิบ ล้านบาร์เรลต่อวันตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง ลด แปด ล้านบาร์เรลต่อวันตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาม ลด หก ล้าน บาร์เรลต่อวันในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้ หกสิบห้า นี้ยังเรียกร้องให้สหรัฐอเมริกาลดกำลังการผลิตลงวันละ ห้า ล้านบาร์เรลต่อวัน ว่าจะลดกำลังการผลิตครั้งประวัติศาสตร์ แต่ราคาน้ำมันกลับร่วงลง น้อยกว่าการคาดการณ์และผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ทำให้ความต้องการใช้น้ำมันลดลงไปมาก จากข่าวสงครามน้ำมันซาอุดิอาระเบียกับรัสเซีย และเชื่อมโยงกับข่าว ซาอุดิอาระเบียจับสามเจ้าชายคิดก่อการกบฏ เชื่อกันว่าสงครามน้ำมัน ระหว่างซาอุดิอาระเบียกับรัสเซียคือเบื้องหน้า แต่ลือกันว่าเบื้องหลังคือการจับมือกันเพื่อถล่มอเมริกาเพื่อล้างแค้น น้ำมันของอเมริกามีต้นทุนสูงที่สุด ต้องล้มละลายแน่นอนเพราะขายน้ำมันราคาถูกไม่ได้ เมื่อสงครามน้ำมันเริ่มขึ้นแล้วจะจบลงอย่างไร น้ำมัน จะถูกหรือแพง